สวัสดีครับ พบกับผม devtai.com นะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาสอนการ Import ฐานข้อมูลนะครับ database ของเรานะครับ ที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ การ Import ฐานข้อมูล database ของเรานะครับ มันจะมีวิธีการ Import ยังไงบ้างนะครับในการนำเข้าไฟล์ SQL ผ่าน php myadmin ของเรานะครับผม ผมจะมาอยู่ที่หน้า desktop ของผมนะครับ จะสังเกตว่าจะมีไฟล์ localhost.sql กับ shoppingcart.sql นะครับ เดี๋ยวผมไปลองลบฐานข้อมูลเก่าออกก่อนนะครับ เพราะว่าผมได้ยกตัวอย่างเป็นฐานข้อมูลตัวนี้นะครับ ผมไป drop นะครับ ก็คือมาที่ operation นะครับ แล้วก็คำว่า drop the database นะครับผม เป็นการลบฐานข้อมูลทั้งก้อนเลยนะครับของ shopping cart นะครับ โอเคครับ ในเมื่อผมลบเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้จะไม่มีฐานข้อมูลของ shopping cart นะครับ ผมจะมาลองการ import ฐานข้อมูลเข้าให้ดูนะครับ ว่าเราจะ import ยังไงได้นะครับผม ผมมายกตัวอย่างไฟล์แรกเลยนะครับ จะเป็นไฟล์ shopping cart.sql นะครับผม ผมจะไปที่เมนูที่ชื่อว่า import นะครับ ให้กด import ไปนะครับ แล้วก็ให้ choose ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ที่ชื่อว่า shopping_cart.sql นะครับ ผมจะเลือกไฟล์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็กด open ไปนะครับ แล้วก็กด go เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ พอกด go เข้ามานะครับ มันจะเห็นคำว่า error นะครับ SQL query นะครับ database shopping cart มันไม่รู้จักชื่อ shopping cart นะครับผม การ export แบบนี้นะครับ เราต้องสร้างชื่อให้มันก่อนนะครับว่ามันเป็น shopping cart นะครับผม โอเค ผมจะสร้าง new ให้มันนะครับ แล้วก็มาวางให้มันเป็น shopping cart แล้วก็เลือก UTF-8 General CI นะครับ เพื่อเป็นการรองรับภาษาไทยนั่นเอง แล้วก็กด create เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จะเห็นไฟล์ที่ชื่อว่า shopping cart มาแบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ import เหมือนเดิม แล้วก็กด choose file แล้วก็เลือกไฟล์ที่เราจะ import เข้าไป พอกด go เข้าไปนะครับ มันก็จะทำการ import เข้ามาสำเร็จนะครับ จะเห็นตาราง 4 ตารางมานะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าเรา import ได้สำเร็จนะครับ ฐานข้อมูล โอเคครับ ผมจะลองลบ แล้วก็มาลองวิธีที่ 2 กันนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการ import แบบ localhost.sql นะครับผม ส่วนถ้าใครยังไม่ได้ดูวิธีการ export SQL ยังไงนะครับ ให้กลับไปดูคลิปสอนการ export ฐานข้อมูลนะครับ ว่าการ export 2 ไฟล์นี้นะครับ มันทำยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับ ผมจะลอง import ไฟล์ที่เป็น localhost นะครับ ให้มาที่ข้างบนนะครับเมนู import เหมือนเดิม แล้วก็ choose ไฟล์นะครับ ให้เลือกไปที่ localhost.sql นะครับ แล้วก็กด open นะครับ ตัวนี้พอกด go เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นการ generate ชื่อฐานข้อมูลให้เลยนะครับผม เป็น shopping_cart นะครับ สังเกตนะครับ จะเห็นว่า shopping_cart เข้ามาอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็มีตารางเข้ามาอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อก่อนนะครับ ถ้าเรา export แบบ localhost.sql นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายความรู้เทคนิคเล็กๆ น้อยๆในการ import export นะครับผม ก็ฝากติดตามผลงาน devtai.com ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ